ดำ
วันนี้ผึ้งน้อยได้มา พบหน้าพบตา พี่น้องท้องถิ่น มอบใจ
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ เช้าตรู่นะคะ ทุกคนค่ะ นี่เบิ่งบรรยากาศฝนตกยามเช้า โอ้ย พี่น้อง ข้อยยังบ่ได้กินข้าว ข้อยเริ่มเปรี้ยว หิวข้าวหิวปลาเลยพุ่น ตกปุ๊บต้นไม้ก็จะสวยปะ แต่หญ้าก็จะขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ ว่าเราเป็นบ้านสวนนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ อุ้ย สิวขึ้นดัง สวัสดีค่ะ วันนี้พี่น้องนะคะ อยู่กับน้องผึ้งน้อยนะคะ วันนี้ตื่นเช้าพี่น้องค่ะ ตื่นเช้านะ ขออนุญาตวางของก่อนนะคะ เพื่อที่จะไดร์ผมนะ จะไดร์ผมใส่เสื้อแขนยาวสวยๆ พี่น้อง วันนี้จะแต่งตัวสวย เพราะว่าจะไปดูสามีเกณฑ์ทหารนะคะ ไปเบิ่งผัวเกณฑ์ทหารนะคะ เพราะว่า ชื่อว่าหยังก่อนล่ะ เจมส์จังล่วงหน้าไปแล้ว เอ้ย ข้อยกับหลง หรือข้อยก็ลืมๆ หลงๆ ดอก เจมส์จังล่วงหน้าไปแล้วนะคะ แต่น้องผึ้งก็ยังบ่ทันได้ออกไป เพราะว่าต้องอาบน้ำแต่งตัวสวยๆ ก่อนสิได้ออกไปนะ เดี๋ยวจะไดร์ผมแบบว่าสวยๆ อาบน้ำหัวแต่แล้ว อากาศก็หนาวๆ พี่น้อง ลมวอยวอยอยู่ วันฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนนอนบ่หลับพี่น้องค่ะ ตี 3 เหนื่อยเมื่อยเบิดมื้อ ก็เลยตื่นนอนตั้งแต่ 3-4 ทุ่มนะคะ ตื่นมาก็คือนอนไม่หลับเลย ก็คือยิงยาวจนป่านนี้นะคะ จะ 8 โมงแล้ว 7 โมงกว่าจะ 8 โมงแล้วนะคะ จะเดินทางไปเบิ่งเพิ่นคัดเลือกทหารนะคะพี่น้องค่ะ ฝนไปๆ เดี๋ยวขออนุญาตไดร์ผมก่อนแป๊บนึง เพื่อความสวยนะคะ นี่นะคะ ก็จะไดร์ผมแบบแบ๊วๆ อย่างนี้ แล้วจะไม่แบบให้เป็นสาวสวยนะคะ วันนี้เราจะเดินไป เพราะเขาเลือกทหารเขาต้องเลือกมองมาที่เราด้วยนะคะ ก็รอลุ้นค่ะพี่น้องค่ะ รอแบบรอลุ้นมากเลยนะคะว่า จะเป็นจังใดกะทา แล้วแต่ดวงนะคะ กะจะเกิดยังไงก็ตามแต่นะคะ กันเฮาก็รับมือกับมันเอานะคะ แต่อาจจะบ่ได้ดอกพี่น้องค่ะ เพราะว่าข่อยมันเป็นบ้านะคะ ก็จะไปให้กำลังใจนะคะทุกคนค่ะ ฝนจะรินๆ เดี๋ยวจะขับรถไปคงเลียวนะคะ เดี๋ยวจะไปแวะซื้อกับข้าวเพื่อต้องอาจจะไปกินพร้อมกันนะคะ เจมอาจจะได้คัดเลือกตอนบ่ายๆ หรือจังไหนยังไงอาจจะเข้ามากินที่บ้านนะคะ หรือว่าไปกินอยู่ร้านจะสิกระไดนะคะ พี่น้องคะ เดี๋ยวจะไปรอ เพราะตื่นเช้ามากวันนี้นะคะ ก็เจมจังคือตื่นมากแต่ตี 3 แล้วเพิ่งตื่นตั้งแต่ตี 2 นะคะ ตี 2 กว่าๆ เสียตี 2 ตี 3 น้องลูกมาเล่นโทรศัพท์ก็คือ ตื่นแล้วก็นอนไม่หลับจะสินะพี่น้อง เรายังไม่เติมแป้งเลยนะ จะเติมแป้งก่อนแล้วก็ทาลิปสติกสวยๆ นะคะ ไปทาบนรถก็ได้พี่น้องค่ะ อยู่ข้างล่าง มันต้องได้แล่นไปพูนพร้อมนะคะ ได้ใส่เสื้อแขนยาวไปด้วยนะคะ เพราะว่ามื้อนี้อากาศค่อนข้างที่จะหนาวเหน็บพี่น้องค่ะ อาจจะเย็นนิดนึง ไปค่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศก่อนแล้วกันนะคะ ว่าเขาจะคัดเลือกยังไง ผู้ชายจะชุ่มฉ่ำแค่ไหนนะคะ ก่อนจะถึงนะคะ ทุกคนก็แวะซื้อกับข้าวนะคะ ไปให้สามีนะคะ กับคุณจะพาคุณแจ็คกี้ซื้อของให้สามีแล้วก็จะไปส่งปลาส้มนะคะ เมื่อวานนี้ขออภัยด้วยนะคะ เมื่อวานนี้นะคะแบบไม่รอสุดท้ายคือมันบางเคอรี่เพราะเจ้าที่เขาเป็นเขาเจ้ากระปิดไป15 มื้อกักตัวสินะพี่น้องก็เลย เดี๋ยวจะรอไปวันนี้นะเปลี่ยนสาขาใหม่ ไลฟ์ปะคะคุณ แล้วก็ซื้อกับข้าวซื้อลาบซื้อก้อยซื้อส้มตำซื้อปิ้งไก่ปิ้งตับนะครับแบบคุณจีมเพิ่นมากินข้าวเพราะว่าไปแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะ ก็แวะซื้อลาบซื้อก้อยน้ำไปให้เพิ่นนะคะ เพราะว่าเจมส์ส่งมาบอกว่าเขาจะผ่อนผันหลายน้ำปีนี้นะครับบนตั้งจะเป็นจังไดนะเต็มเต็นหนึ่งไปกำลังใจกันกับพี่สาวด้วยก็แล้วกันนะคะนี่โอ้ยวีดวิดวิวเถอะเนาะสองเถ่าพวกนี้เนาะวีดวีดวิดวิวเถอะเนาะ
จะไปกินข้าวกันบ่
ฮะ
ที่เขายังเขาก๋วยเตี๋ยวมาคือกัน
ผมก็เอามาอยู่
ก้อยไข่มดแดงแบ่งสามถุง
ไปซื้อส้มตำไก่ย่างปิ้งตับปิ้งไตนะให้คุณเจมส์จังนะคะ ทุกคนค่ะ คือว่าโฟกัสเมียแจ็คเลยพี่น้อง บนแม่ขาเด้อผู้ใส่แม่ขาวๆเนาะนี่นะคะ ตอนนี้ก็รอลุ้นอยู่ข้างหน้าแล้วจะค่ะดูขับไปจอดข้างในเพราะว่ามันจังบอกไก่ค่ะพี่น้องกลัวไม่สบายนะคะเมืองฟ้าคืมฝนคืมฟ้าคืมฝนตกแต่เมื่อคืนนี่เนาะพี่น้องดีแต่ว่าครับแล้วครับมีรถยนต์ขับรถมาสิป้าป๋าเป็นคนมาส่งนะคะแฟนพี่แจ็คขับรถมาส่งน้องเพิ่งก็เตรียมแพ็คของออกมาส่งก็เลยซ่าในนิดนึงนะคะสำหรับวันนี้เจ้าหน้าที่เสียงสิออกมาส่งของค่ะเบิ่งคนรถบักหลายหนึ่งว่าแมันมองอันนั้นรถคุณแฟนเขามากับแฟนมากับลูกกับเต่านะพี่น้องโอ้ยสวัสดีคือมาไปจับเอาซุมันตีมันขากันพุ่นซุมันซัวๆพุ่นไปเป็นทหารเป็นอันนั้นอันนี้มาจับอันนี้มาให้มันก็จับเขาเลยยังส่งของค่ะ
เขาบอกมันไว้อยู่ข้างหน้าที่ดินเลยสิ
อันนี้ผัดบดยังเนาะอาน้ำปลาเชิญนี่สองอันเนาะขมอยู่แต่ว่าหั่นบ่นัว
เอาบักกันมันเกิดแม่นบ่
อืม
ร้านแม่ใบใช่นะบังเอิดเนาะ
คนทยอยเมื่อกันเลย
บ้าวนี่ก็แม่นเนาะร้านยายจุ๋มแม่นบ่
นี่ดิอุ้ยอุ้ย
ครับ
ปิ้งไก่ แม่จะซื้อว่างไปเลย
ไปบ้านเฮาอยู่ เสียไม่ได้
คันพัดปีหน้าก็สิได้เกณฑ์บ่อีปอกเลย
ผู้เฒ่าเถอะ
มันซื้อบักหยังกูวะ
โอ้หรอ รุ่นเธอบอก
มื้ออื่นมันมากินข้าวแน่
รุ่นฉันจังในรุ่นนี้ รุ่นน้องฉันเลย
หลอดมาได้กินข้าวหลอด กินข้าว
มามามา
ก็มาจับบอก
อืม
เนี่ยมันขาเฮือนลุงหอมไหนในป่า น้องไม่หอมไหน
เด็กน้อย
อ๋อ คนเขาทยอยหนีเมื่อบ่แล้ว บางคนอ๋อก็หนีออกไปกินข้าวหนาวเรียนผุนนบัดผุน
โอ้ยเขาเรียนเรื่องแล้วเลยดิพวกพันพันน่ะ
เอาไปบนรถไปบนรถเฮา เอาไปบนรถเฮา เปิดแอร์ไว้รถเฮา เปิดแอร์เย็นๆเดี๋ยวเอาไปทั้งรถเท่านี้ คืออีเจดหมู่กูเอาขี่มอเตอร์ไซค์ไปแต่เพิ่งไปนอนบนรถไปมาสั่นไปนอนรอบนรถเปิดแอร์เย็นรอนะมึงมาสั่น กูขี่อย่างมากก็มึงก็ว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาสั่นอีว่าอีผ่าไว้ก็บอกกูเปิดแอร์กูว่า
แล้วบอกว่ามีรถ
เออเรากินเขียวมา บ้านอื่นขึ้นหลายแต่สุพรรณคุณขึ้นน้อยหน่อยนึงนะคุณหน่อยคุณ เงือดพระ
กูคิดว่าอันกูสิมาแวะเบิ่งแล้วอันกูสิไปชวนเอามึงมาน่ะนะ เพราะว่าจีมันมายังบ่จับอยู่เนาะเฮ็ดจั่งใดก็ยังบ่จับ
บ่จับค่อยคุยกับมันว่าอยู่บ่ทันจับแต่ว่าจะคำๆเปิดว่าซั่น กว่าเสียนหน้าหวานแล้วหั่นบอก
เออ
เอาเขาบ่ได้เข้าไปข้างในเด้อครับพี่น้องต้องไปแอบเอาเด้อจ้าแอบลี้อยู่ฝั่งพุ่นบ่บ่เขาจะไปยืนจอบย่องพุ่นตอนจับนะ เขาจะยังอ้อมไปจับ
ทหารเรือสี่ ส่งช่วยกองทัพภาคที่หนึ่ง
ภาษีมกราพุ่น ภาษีให้ไปมกรา
166สรันจับ170ศักดิ์นรงค์รอ
จังไดสู่รุ่นแดง
ด ดำ นรงค์จับ 171 วัชรานนท์รอ
รุ่นให้ได้แดงหลายๆแดงออกให้แดงออกก่อนหลายๆพี่น้อง สอง เป็นจังล่ะ บ่เห็นน้ำมูเพิ่นเตี้ย สาวบูบี้
ด ดำ
ดำมองก็ออกดีแต่สู
ด ดำ
ช่วยด้วย
566ศิววารีจับ535ชัยรอ
จะเป็นลม
ดำ
ดำค่ะ จะได้ลูกก็ได้บวชอีหลี อุ้ย สูทางขอยจนสั่น ข่อยแนมหาอยู่ได้ว่าจะบอกไหน ข่อยจะบ่เห็น
แม่นากับอีพ่อมา อีพ่อโตอีพ่อ
อุ้ย เจมส์
อีแม่เอาอีพ่อมา
นี่ พ่อเอ้ย พ่อไปจับมันเอาใบดำด้วย
อีมอดฮ้องจนเหลือ โอ้ย สูเขาจะเป็นลม โอ้ น้ำตาจะไหล ขี้มูกกูจะไหล โอ้ย ส่วนข้าวอ่อนมารุ่น บาส แล้วใบแดงเหลือเยอะมาก ใบแดงเหลือ 30 กว่า
ได้บวชอีหลี
ใบแดงเหลือ 30 กว่าใบ บางคนจนโจดไว้ เอา
ตำบลผู้ใหญ่แบบแดง
แล้วมันดำออกหมดแล้วมา แรกๆ ดำออกหมดเลย ไปซื้อแล้ว กินข้าวตั้งแต่มื้อเช้านี่ โอ้ย ผมจนแหวหลุ่นหลายๆ ที่หากวันนี้กระเพาะขึ้น พี่น้อง ใบดำ อีหมอดหัน อีหมอดหันคักกว่าฉันอีก อีหมอดได้ฮ้องกิ๊กๆ อีหมอด โอ้ย จะเป็นลมเลยนะ น้ำตาแตก เบิ่งน้ำตาคน น้ำตาคนจนแดง ลุ้นคักแล้วเยี่ยวสิเหี่ย ปวดเยี่ยวกับบ่กล้าไปเยี่ยว น้ำตาจะไหลลุ้น ใบดำหันออกเกือบเบิดแล้ว ใบดำเราออกไปประมาณ 100 กว่าใบแล้ว แต่แค่ใบดำมันมี 200 300 ใบ 200 ใบ แต่ใบดำออกไปแล้วประมาณ 100 กว่าแล้ว ใบดำกับใบแดงเหลือ 30 กว่าใบซ้ำกัน พอแนวบางคนหันประมาณนั้นนะคะ ก็ไล่ๆ ไป โอ้ย ลุ้น คือใบดำน่ะเหลือ 30 กว่า 38 39 อ่ะ ใบแดงก็เหลือประมาณซ้ำกันนะสิ ใบแดงกับดำเหลือเท่ากัน ก็ลุ้น ในที่สุดก็ได้ใบดำมาครอบครอง อีมอดฮ้องเนี่ย ฮ้องดังบ่ได้ เยี่ยวจะหยอด ก็เลยกระลุ้นว่าคนเยี่ยวใส่สูงเหมือนกัน ลุ้นหลายจะเป็นลม ในที่สุดก็รอดปาฏิหาริย์ ผมก็จะแบบกินข้าวตั้งแต่พร้อมกัน ถ้าได้คลิปหาประมาณนักวิหนึ่งนาทีหนึ่งเขาต่วยสองนาทีเขากินข้าวบ่อิ่มบ่แซ่บเนาะ ก็ได้ส่ำนั่นล่ะ หิวข้าวได้บ่นี่ แล้วเอาปลาเผาไปอบก่อน ตั้งแต่มื้อนั้นก็บ่ทันได้กินอยู่ ในที่สุดฉันก็รอดปาฏิหาริย์นะคะ บ่ติดเด้อพี่น้องเด้อ บ่ติด ผู้ใดบน เตรียมแก้บนกันเลยละนาด ละนี่ละนาด บ่ทีนี้ เอื้อยก็ย่านน้องติด บนไว้ทั่วทิศทั่วแดน สาวอ้อมก็ได้ ดำแก่ปะเนี่ย
อีแม่ก็ไปขอกลางบ้านพุ่น ไปขอปลาไทย บนปลาไทย
โอ้ย ผมก็
เราซื้อนามสกุลฉันไป
รอดนะคะ ต้องหาเห็ดเอากินได้บ่ จะได้เอาปลาไปอบก่อน หิวข้าวพะโล้ มอส มอส อีอ้วน อ้วน เข้าห้องน้ำเสร็จเอาหมาเข้ากรงได้เด้อ เอาหมาเข้ากรงหน่อย เราจะทำความสะอาดครัว เออ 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 ตั้งแต่ทูได้เพื่อแขกไปไทยมาเขาจะมาฉลองกัน เมื่อไรถ่ายคลิปไปเบิ่งพี่น้อง เออ เขาจะดิ่งกิ่งกันจนฮอด 4 โมงแลงมื้ออื่นเลยนะคะ ไปแล้วพี่น้องคะ ทำกับข้าวก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะเพิ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวกะถ่ายคลิปไปเบิ่งพี่น้องตอนทำกับข้าวตอนฉลองกันแล้วกันนะคะ ไปแล้วค่ะ
ผึ้ง น้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนีพิษภัย